อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ตัดเกรด 5 แข้งแมนยู ใครเจ๋ง ใครเจ๊า ใครเจ๊ง อันดับ 1 พอล ป็อกบา ค่าตัว 105 ล้านยูโร ย้ายมาจากยูเวนตุสเมื่อปี 2016 มิดฟิลด์ที่แมนยูฟูมฟักมานานหลายปี แถมมีโอกาสลงเล่นในช่วงเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคุมทัพ แต่สุดท้าย พี่แกก็เลือกไม่ต่อสัญญากับสโมสร เลยย้ายแบบฟรีๆไม่เสียตังค์ไปยูเวนตุสเมื่อปี 2012 กับยูเว่หมอนี่เล่นเป็นพระเอก แอสซิสต์กระจุยตะบันกระจาย จนพาทีมคว้าแชมป์เกาโชเซลา4สมัยติดต่อกัน ทำให้ปีศาจแดงทุ่มเงินมหาศาล กระชากตัวกลับมาบัญชาเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ด้วยความที่เป็นกองกลางพรสวรรค์สูง แน่นอนค่าตัวก็ย่อมสูงตาม ป็อกบา ราคาเลยเถิดไปถึงตัวเลข 105 ล้านยูโร ตอนย้ายมาอยู่แมนยูเมื่อฤดูกาล 2016 ถึง 2017 อย่างไรก็ตาม ตลอดระยะเวลาในการคัมแบ็กรอบ 2 ผลงานสอบตกโดยสิ้นเชิง เมื่อเทียบกับค่าตัวที่จ่ายไป วันไหนอยากเล่นก็ฟอร์มเทพ วันไหนใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็ไม่เอาอ่าวเลยจริงๆ สุดท้ายพอหมดสัญญา ป็อกบาก็อยู่กับยูเวนตุสอีกครั้ง โดยแมนยูไม่ได้เงินคืนสักแดงเดียว แต่ถึงทุกวันนี้ยังเล่นรวมไปแค่ 161 นาทีเท่านั้น เนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บรบกวน เจ๊ง อันโตนี่ ค่าตัว 95 ล้านยูโร ย้ายมาจากอาแจ็กเมื่อปี 2022 หนึ่งในดาวรุ่งอนาคตไกลแห่งวงการบราซิล ผลงานแสนกระฉูดแตกที่ลีกฮอลแลนด์กับการพาอาแจ็กคว้าแชมป์ลีก 2 สมัยติดต่อกัน ด้วยความที่เคยร่วมงานกับเทนฮากที่โยกมาคุมแมนยูในปี 2022 ต้องพูดคุยกับบอร์ดบริหารสโมสร เพื่อกระชากตัวอันโตนี่มาสร้างสีสันในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดให้ได้ ปีศาจแดงยับยับอยู่พอสมควรแต่อาแจ็คไม่ยอมขาย จนนักเตะเริ่มงอแงอยากย้าย กระทั่งราคามาแตะกันได้ที่ 95 ล้านยูโร ถือเป็นค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ลีกฮอลแลนด์ พอได้มาก็ส่ายสะโพกกับแมนยู พี่แกก็โชว์ลีลาลากเลื้อยแบบไม่มีเม้ม ซึ่งพอจะมีประตูสวยๆรวมไปถึงลูกจ่ายแบบบรรเจิดไอเดียให้เห็นอยู่ประปราย แต่ถึงนั้นแฟนๆก็ส่ายหน้าเช่นกัน เวลาที่อันโตนี่เล่นมากจังหวะเกินไป ปัจจุบันยังเจ้าอยู่ แฮร์รี่แม็กไกวร์ ค่าตัว 87 ล้านยูโร ย้ายมาจากเลสเตอร์เมื่อปี 2019 จากนักเตะในลีกวันที่ฉายแววกับเฮาซิตี้ตอนอยู่พรีเมียร์ลีกจนได้มาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ฟอร์มโดดเด่นเป็นสง่าถึงขั้นติดทีมชาติชุดใหญ่ สู่การกลายมาเป็นกัปตันแมนยูแต่ผลงานกลับไม่สมดังปรารถนา ตลอด 2 ซีซั่นกับทัพเลสเตอร์ แม็กควายทำผลงานยอดเยี่ยมมากๆ แม้ต้นสังกัดจะจบอันดับ 9 แต่เขาก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั้งในและนอกประเทศ โดยเฉพาะปีศาจแดงที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาตัวมาให้ได้ แมนยูพยายามอย่างหนักกว่าจะได้แนวรับรายนี้มาร่วมทีม และกว่าที่เลสเตอร์จะยอมใจอ่อน ก็เป็นราคากว่า 87 ล้านยูโร เป็นสถิติเซนเตอร์ฮาล์ฟค่าตัวแพงที่สุดในโลกทันที แม็กควายมาพร้อมกับความหวังในการอุดรอยรั่วแผงหลัง ช่วงแรกท่าทางจะไปได้สวย แต่นานวันเข้าฟอร์มยิ่งออกทะเล ยิ่งเมื่อไหร่ที่ยืนเคียงข้างวิกตอร์เดเดเลิฟก็จะพากันโฉงฉางทั้งคู่ ข้อผิดพลาดมีเยอะมากจนกลายเป็นที่ล้อเลียนของแฟนๆฝั่งตรงข้าม พอเปลี่ยนโค้ชมาเป็นเทนฮาก โอกาสของแม็กควายค่อยๆริบหรี่ลง แถมล่าสุดถูกปลดออกจากการเป็นกัปตันทีมอีกต่างหาก เจ๋งแบบไม่ต้องสงสัย เจดอนซานโชค่าตัว 85 ล้านยูโร ย้ายมาจากดอร์ทมุนด์เมื่อปี 2021 137 เกม 64 แอสซิสต์ซัดไป 50 ประตูกับ 4 ฤดูกาลในบุนเดสลีกานั่นทำให้ซานโชชื่อนี้ถูกร้อนเป็นไฟ โดยเฉพาะแมนยูที่ตามเที่ยวและเที่ยวคืออยู่นาน กระทั่งประสบความสำเร็จในปี 2021 แมนยูยอมจ่ายค่าตัวกับ 85 ล้านยูโร เป็นค่าสินสอดให้ดอร์ทมุนด์แน่นอนราคาขนาดนี้ ความคาดหวังสูงมหาศาลย่อมตกอยู่บนบ่าของซานโชแบบช่วยไม่ได้ เริ่มแรกเขาทำได้ดีพอใช้ แต่หลังๆก็ค่อยตกลงไปทีละนิด แถมช่วงหนึ่งถูกเทนฮาก drop ยาวเพื่อไปฟื้นฟูสภาพจิตใจอีกต่างหาก ยังเจ๊าอยู่แต่มีแววดีขึ้นเรื่อยๆ อันดับ 5 ลาซุปซอยลุน ค่าตัว 85 ล้านยูโรจากอตาลันตา สมาชิกใหม่แมนยูหลังตกเป็นข่าวมาตลอดซัมเมอร์ ก่อนจะปิดดีลกันได้ในที่สุดสำหรับศูนย์หน้าอนาคตไกลทีมชาติเดนมาร์ก ฮอยลุนเพิ่งจะลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่โคเปนเฮเกนเมื่อฤดูกาล 2020 นี่เอง ตอนนั้นอายุเพียงแค่ 17 เท่านั้น แต่ฟอร์มดันเจิดจรัสจนได้ย้ายไปอยู่กับสตวมการ์ดและไปดังระเบิดที่อตาลันตา 34 นัด 10 ประตูในลีกอิตาลี ในวัยเริ่มต้น 20 หมาดๆแมนยูทุ่มทุน 85 ล้านยูโร เพื่อซื้ออนาคตอันแสนไกลมาไว้ในครอบครอง เท่ากับเป็นการปิดประตูคว้าแฮร์รี่เคนเป็นที่มีข่าวมานานแสนนาน